ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้นะคะพี่ชีจะมาอัปเดตค่ะวิธีการใส่ตัวหนังสือแล้วก็ใส่เพลงนะคะ ลงไปในคลิป TikTok ของเราค่ะ คือเมื่อก่อนก็เคยสอนไปแล้วนะคะ วิธีทั่วไป basic เลยนะคะ แต่ตอนนี้ TikTok เขาอัปเดตค่ะ มันสามารถใส่ตัวหนังสือได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ แล้วก็มันสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ง่ายกว่าวิธีเดิมอีกค่ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้ทุกคนกดที่ปุ่มบวกค่ะ เพื่อที่จะสร้างคลิปนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เราจะมาสร้างคลิปกันก่อนนะคะ โดยที่สามารถเลือกไปที่ 15 วินาที 60 วินาที หรือว่าจะเป็น 3 นาทีก็ได้นะคะ ทุกที่นะคะพี่ชีจะเลือกแม็กซ์สุดเลยก็คือ 3 นาทีกันเหนียวไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราสามารถกดอัดคลิปตรงนี้เนาะหรือว่าจะมาอัปโหลดคลิปตรงนี้ก็ได้ ถ้าเรามีคลิปแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกคลิปนั้นลงไปได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปใหม่ให้ดูนะคะ สมมติเราถ่ายคลิปไว้ประมาณสัก 5 วินาทีก็ได้นะคะ ถ่ายคลิปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ข้อความพร้อมๆกันค่ะ สมมุติว่าได้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่ข้อความถ้าวิธีเดิมนะคะ ก็กดเช็คถูกใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากดที่ปุ่มนี่ค่ะตัว A แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะคะ มือใหม่มือเก่ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะวิธีใส่ตัวอักษรในคลิปนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเราอยากได้กรอบนะคะ กรอบตัวหนังสือกดตัว A นี้นะคะ มุมซ้ายนี่ค่ะ กดอีกรอบก็จะเป็นกรอบหนานะคะ กรอบทึบ อีกรอบจะเป็นกรอบใสแบบนี้ก็คือได้ละ สามารถใช้นิ้วนะคะ ลากเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ จะบีบให้เล็กหรือใหญ่ก็ได้นะคะ และตอนนี้นะคะ TikTok เขาได้อัปเดตค่ะ วิธีการใส่ตัวหนังสือนะคะ ให้มันง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ มันก็จะเหมาะกับเวลาที่เราอะทำคลิปยาวๆ แล้วเราอยากจะใส่ตัวอักษรกลางคลิปท้ายคลิปคือใส่ตัวอักษรเยอะๆนะคะ วิธีเดิมเนี่ยมันจะทำให้เกิดความยุ่งยาก เพราะฉะนั้น TikTok เขาทำมาใหม่ค่ะ อัปเดตใหม่เลยนะคะ ก็คือวิธีนี้ เอาเป็นว่าสมมุติว่าพี่ชีจะใส่เป็นคลิปละกันอัปโหลดคลิปลงไปคลิปที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะเป็นคลิปนี้ คลิปนี้นะคะยังไม่มีตัวอักษรอะไรใด ๆ เลยนะคะ ให้ทุกคนมากดปุ่มนี้ค่ะ ตัวแก้ไขนะคะ เป็นโลโก้ไอคอนตัวนี้นะคะ กดเลยค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะคะ เหมือนกับ CapCut เลยค่ะ โปรแกรมตัดต่อ CapCut นะคะ เราก็สามารถเลื่อนไปตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ ตรงคำพูดที่เราจะพูดว่าอะไรก็ตามนะคะ สมมติเอาให้ตัวอักษรเริ่มขึ้นจากตรงนี้นะคะ ก็กดเลื่อนคลิปมาตรงนี้ตรงวินาทีที่ 2 แล้วก็กดตัว A กดอีกรอบปึ๊บแล้วก็ใส่ตัวอักษรไปเลยนะคะว่า
สมมติเราพูดถึงอันนี้เป็นโครงการพี่ชีอาจจะพูดว่ามาเยี่ยมโครงการ Believe เชียงใหม่
ประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเลื่อนตัวอักษรนะคะ เลื่อนไปในที่ต่างๆได้ และถ้าเราอยากจะแก้ไขตัวอักษรนะคะ แตะที่ตัวอักษรหนึ่งครั้ง มันก็จะออกมาเหมือนกันเลยค่ะ เลือกสีนะคะ เลือกกรอบ และตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกให้ระยะเวลามันขึ้นนะคะ แค่2วิ3วิไปจนถึงตอนไหนก็ได้ แล้วก็ให้ข้อความหายไป เนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม และอยากจะให้ตัวอักษรเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็กดตัว A อีกรอบ ปึ๊บนะคะ แล้วก็ใส่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ขยายตัวอักษรหน่อย อยากจะ Copy ตัวอักษรก็ได้ กดคำว่า Copy นะคะ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อน แบบนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ความสามารถพิเศษของตัวฟังก์ชันนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตัดต่อคลิปได้เลยนะคะ สมมุติพี่ชีไม่อยากได้ท้ายคลิปนะคะ ที่เป็นยกมือแบบนี้นะคะ อยากให้แบบว่ายกมือสองข้างแล้วจบเลยนะคะ เราก็สามารถเลื่อนคลิปตรงนี้ค่ะ นี่ ย่นออกมาเลยนะคะ ระยะเวลามันก็จะจบเร็วขึ้น หรือถ้าเราอยากจะตัดกลางคลิปนะคะ ตัดช่วงนี้ที่เราหันหน้าไปฝั่งนี้นะคะ ตัดออก แตะที่ตัวคลิปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดคำว่าแบ่ง กดคำว่าแบ่งตัวนี้นะคะ แบ่งปึ๊บ มันก็จะตัดคลิปเราออกแล้วค่ะ แล้วเราอยากจะตัดตรงช่วงนี้ออกไป แล้วก็ตัดปึ๊บ แล้วก็มาแตะตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ลบออกเลย กดถังขยะนะคะ กดลบออกปึ๊บ มันก็จะแบบข้ามซีนนะคะ นี่ข้ามมา ก็คือเอาไว้ตัดเวลาที่เราพูดผิด <laughs> เวลาที่เราพูดเอออาหรือว่าเป็น dead air นะคะ ก็ตัดออกเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่พี่ชีใช้ประจำเลย หลังจากนั้นถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกข้างบนนะคะ ปึ๊บ ตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมาเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะไปแก้ไขนะคะ ก็กดที่เดิม แล้วก็มาแก้ไขเลย ตัวหนังสือมันจะอยู่แถบข้างบนสีแดงสีชมพูตรงนี้นะคะ เราก็มากดคำว่า ข้อความนะคะ กดคำว่าข้อความ มันก็จะโผล่มาแล้วเราก็แก้ได้เนี่ยนะคะ จะแก้ตรงไหน แก้ได้หมดเลย และนี่ก็คือวิธีการใส่ตัวหนังสือนะคะ และวิธีการใส่เพลงค่ะ ใส่ในหน้านี้เลยทุกคนง่ายมาก กดนี่ค่ะ กด back ไปก่อนนะ กดปุ่มนี้ เห็นคำว่าเสียงไหมคะ เสียงปุ๊บนะ แล้วก็เพิ่มเสียงค่ะ เขาจะมีเพิ่มเสียงกับเอฟเฟกต์เสียงนะคะ ไปดูเพิ่มเสียงก่อน เพิ่มเสียงเนี่ยมันก็จะเข้ามาในหน้า TikTok นะคะ เป็นเพลงของ TikTok กับเพลงรายการโปรดของเรานะคะ ที่เราไปเซฟมานะคะ เยอะแยะไปหมดเลย ตรงหน้าค้นพบนี่ก็คือมีเพลงของ TikTok ต่างๆนะคะ เราอาจจะมาค้นหาชื่อเพลงที่เราต้องการตรงนี้ได้นะคะ สมมุติเราอยากจะหาเพลงชอบปะเนี่ยนะคะ ก็พิมพ์ไป ขึ้นมาเลยอันดับแรก ก็จะเจอเพลงแบบเยอะมาก เดี๋ยวลองมากดฟังดู ใช่แล้ว กดเช็คถูกนะคะ เพลงก็จะมาอยู่ในนี้แล้วทุกคน เนี่ยค่ะ แต่เสียงเพลงอ่ะมันจะดังไปแน่นอนสมมติเรากดเปิดเพลงเล่นนะ ไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาแตะที่เพลงนะคะ ให้มีกรอบสีขาวนะคะ ล้อมรอบเพลงตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นกดระดับเสียง แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ค่ะทางซ้าย ให้ประมาณสัก 2-4%
ด้านหลังชีนะคะจะเป็นบ้านสไตล์ modern Japanese ค่ะ ซึ่งน่ารัก
เนี่ยเราก็สามารถเทียบเสียงกับตัวพิธีกรได้นะคะ ว่าเสียงเพลงมันดังเกินไปไหมนะคะ ก็มาเลื่อน ถ้ามันเบาไปก็เลื่อนให้ดังขึ้นนะคะ ปกติพี่ชีจะใช้ประมาณ 2-4% นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะทุกคน แล้วก็กดบันทึกอีกรอบด้านบนนะคะ
ทุกคนด้านหลังชีนะคะจะเป็นบ้านสไตล์ modern Japanese ค่ะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยแถมอยู่ในอำเภอ
ง่ายมากๆเลย
ถ้าใครนะคะ
หรือวิธีการใส่เพลงนะคะ ทั่วไปปกติอ่ะจริงๆอ่ะใส่บนนี้ได้ เนี่ยค่ะ มาดูวิธีการใส่เสียงเอฟเฟกต์กัน กดที่แก้ไขคลิปอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าเสียงข้างล่าง มีคำว่าเอฟเฟกต์เสียงด้วย มันจะมีเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ มากมายไปหมดเลยนะคะ เช่นเสียงนาฬิกา หรือว่าจะเอาเสียงอื่นๆ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เสียงปรบมือ เสียงถ่ายรูปก็ได้ เนี่ยค่ะ เราสามารถใส่ลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ สมมติเอาเสียงนี้ เราก็สามารถเลื่อนนะคะ เลื่อนตัวเสียงอะมาให้ตรงกับตัวหนังสือที่มันออกมาก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปเลือกเสียงเอฟเฟกต์กันดู แล้วกดบันทึกนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับวิธีการใส่ตัวอักษรลงไปในคลิป TikTok นะคะทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ มือใหม่อย่างเราก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ และวิธีการใส่เพลงก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ชีจะเอาอะไรดีๆมาสอนอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอามาสอนมือใหม่เยอะๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ชีจะมาสอนให้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนละบาย